สวัสดีค่ะ เราอยู่กันที่หาดทรายทองรีสอร์ท หาดเจ้าหลาว จังหวัดจันทบุรีนะคะ พาพี่ไอรินมาเที่ยวค่ะ พวกเราไม่ได้เที่ยวกันนานแล้วนะคะเนื่องจากสถานการณ์โควิด
สนุกไหมคะ วันนี้นอนที่นี่นะคะ
มาถึงแล้วก็แชะถ่ายภาพกันสักหน่อย รีสอร์ทที่นี่บรรยากาศร่มรื่นดีมากค่ะ อาคารที่เห็นตรงนั้นนะคะ เป็นอาคารที่เราจะมาทานอาหารเช้ากัน ที่นี่มีสระว่ายน้ำใหญ่ด้วยนะคะ มาถึงแล้วไอรินก็นั่งชิลสบายเลยค่ะ แต่สิ่งที่ตื่นเต้นที่สุดนะคะ ก็เหมือนจะเป็นทะเลนั่นเองค่ะ นี่เป็นครั้งที่2ของไอรินนะคะ ต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าเธอจะกล้าที่จะลงไปเล่นน้ำทะเลหรือเปล่า
ว้า
เพราะครั้งแรกที่พาไปนั้นกลัวค่ะ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเธอจะตื่นเต้นกับทรายกับเปลือกหอยที่อยู่บนชายหาดมากเลยค่ะ
ทำอะไรคะ เก็บเชลเหรอคะ ว้าว
นานๆได้ออกมาเที่ยวข้างนอกที ดูเหมือนจะตื่นเต้นไปกับทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ได้เวลามาลุ้นกันแล้วนะคะ ว่าเธอจะกล้าที่จะลงไปเล่นน้ำหรือเปล่านะคะ
เอาเร็วตักน้ำเร็ว
เหมือนยังกล้าๆกลัวๆอยู่เลยนะคะ
ตักน้ำเร็วลูกตักเอาเลยน้ำมาแล้วเร็วๆตักเอาน้ำเร็ว ตักได้ไหม เดี๋ยวน้ำกำลังมานั่นน่ะ อ่ะตักเร็วตักเร็ว อ่ะงั้นเดินลงมาอีกหน่อยอ่ะ น้ำมาแล้วลูกตักเร็วตักเร็ว พอแล้วตักเร็ว ตักเร็วตักน้ำเร็ว <laughs> สนุก
แน่ ไอรินไม่กลัวทะเลแล้วค่ะ เหมือนว่าเธอจะชอบเลยด้วยซ้ำนะคะ ค่อยๆสัมผัสทีละเล็กทีละน้อยนะคะ ค่อยๆเดินลงไปเรื่อยๆแล้วค่ะ
The dog takes the cat.
เริ่มที่จะเล่นกับคลื่นแล้วนะคะ สนุกสนานกระโดดไปมาใหญ่เลยค่ะ อันนี้คือเธอบอกไม่ให้แม่กระโดดนะคะ บอกว่าแม่ติดกระเป๋าค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนริมทะเลนะคะ ก็สวยงามไปอีกแบบนึงค่ะ แม่พาไอรินมาทานข้าวนะคะ และเดี๋ยวเราก็จะกลับไปพักผ่อนกันแล้วค่ะ วันนี้ไอรินเหนื่อยมากแล้วค่ะ ไอรินต้องขอตัวไปพักผ่อนเก็บแรงไว้เล่นน้ำพรุ่งนี้อีกก่อนนะคะ
ค่ะ
ลืมถ่ายในห้องพักให้ดูเลยนะคะ ถ่ายตอนนี้ก็จะดูเละๆนิดหนึ่งนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ บรรยากาศในห้องก็จะประมาณนี้นะคะ ทีวี ตู้เย็น กาต้มน้ำร้อน แล้วก็ไดร์เป่าผมมีให้ค่ะ คืนนี้พวกเราต้องขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ เจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่2ค่ะ นี่คือปลาคาร์ฟที่อยู่ข้างห้องของเรานะคะ ตัวใหญ่แล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ วันนี้ไอรินตื่นเช้าแล้วก็ไปกินข้าวเช้าแล้วก็ไม่ออกไปไหนเลยนะคะ เล่นแป๊บเดียวแล้วก็นอนกลางวันต่อเลย
แม่หิวข้าวหรือยังคะ ไม่หิวค่ะ ไม่หิวหรอคะ มามี่หิวแล้วอะค่ะ ไปกินข้าวเที่ยงกัน เนาะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว พร้อมแล้วอะไรเป็นอย่างนั้นนะ คนนอนกลางวัน เพราะว่าหนูจะเล่นน้ำตอนเย็นใช่ไหมลูก โอ้วันนี้พี่เอรินจะเล่นน้ำเต็มที่เลยใช่ไหม พรุ่งนี้ก็ได้กลับแล้ว วันนี้เล่นให้เต็มที่นะคะ
ชาร์จแบตมาเต็มที่ก็ถึงเวลาที่จะลุยกันแล้วค่ะ
Right now.
มาถึงก็เล่นเลย วันแรกก็กล้ากลัวๆวันที่2นอนคว่ำไปแล้วค่ะ
ว้าว มาแล้ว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  เย้
The
อ๋อลูกพี่โตชอบกินน้ำเหรอลูก
Hi-ho the dairy-o, the wife takes the child, the child takes the nurse, the child takes the nurse. Hi-ho the dairy-o, the child takes the nurse. The nurse takes the cow, the nurse takes the cow. Hi-ho the dairy-o, the nurse takes the cow. The cow takes the dog,
ฟ้าเริ่มมืดแล้วเป็นสัญญาณที่เราจะต้องบอกลาทะเลแล้วนะคะไอรีน การได้มาเที่ยวที่นี่ 3 วัน 2 คืนนะคะ เป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยทีเดียว ไอรินชื่นชอบมากค่ะ ไว้โอกาสหน้า ถ้ามีเวลา ถ้าสถานการณ์ดีขึ้น แม่จะพาไอรินมาเที่ยวใหม่นะคะ